สวัสดีครับ อาจารย์ปุญขอแนะนำไฟล์ข้อสอบเพื่อเตรียมตัวสอบพนักงานราชการและนายทหารประทวนนะครับ สนามสอบกำลังจะเปิดขึ้นอย่างมากมายในปีงบประมาณใหม่ เพราะฉะนั้นการเตรียมตัวล่วงหน้านะครับ นับว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นและสำคัญมาก ไฟล์ข้อสอบนี้จะเป็นวิชาบังคับ วิชาบังคับก็คือวิชาที่ทุกๆคนจะต้องสอบ ส่วนใหญ่หรือว่าส่วนมากทุกๆสนามสอบก็จะต้องให้ทุกๆคนสอบวิชาบังคับก็คือวิชาพื้นฐานทั่วไปนะครับ วิชาพื้นฐานทั่วไปก็จะประกอบด้วย วิชาภาษาไทย วิชาภาษาอังกฤษ วิชาความรู้รอบตัวสำหรับไฟล์ข้อสอบชุดนี้เนี่ยจะเป็นข้อสอบจากสนามสอบจริงในปีที่ผ่านๆมานะครับ อาจารย์ได้นำมาคัดสรรนะครับ รวบรวมเรียบเรียง แยกออกมาจากคอร์สติวนะครับ ไฟล์ข้อสอบชุดนี้จะอยู่ในคอร์สติวเหมาะสำหรับผู้ที่ไม่มีเวลา หรือว่ามีเวลาในการเตรียมตัวน้อย ก็คือมามาเตรียมตัวในระยะเวลากระชั้นชิด ต้องการความรวดเร็ว ต้องการความเข้าใจอย่างเร่งด่วน เพราะฉะนั้นไฟล์ข้อสอบชุดนี้ไม่ใช่เป็นการแค่มาให้แต่คำตอบแล้วก็ปัญหาสอบแล้วก็ตอบ แต่จุดแข็งก็คืออาจารย์จะมีคำอธิบายถึงที่มาที่ไป จะมีตัวอย่างประกอบ จะมีการแจ้งเหตุผลต่างๆในการเลือกตอบ อย่างยกตัวอย่างเช่น ข้อใดเป็นคำไทยแท้ทั้งหมด อาจารย์ก็จะอธิบายถึงลักษณะของคำไทยแท้ว่าเป็นยังไง เพื่ออะไร เพื่อให้คุณได้เกิดภูมิคุ้มกันครับ ภูมิคุ้มกันไปรับมือกับข้อสอบข้ออื่นๆ ถ้าเขาทดสอบคุณในเรื่องคำไทยแท้ เห็นไหมครับ ภูมิคุ้มกันเนี่ยจะเป็นจุดแข็ง ที่ดีกว่าการอ่านแบบท่องจำ จำปัญหาสอบจำคำตอบ ตรงนั้นยังไม่ใช่นะครับ และอาจารย์ก็ยังจะอธิบายแยกย่อยไปอีกว่าทำไมข้อหนึ่งถึงไม่ใช่คำไทยแท้ ยกตัวอย่างเพราะว่ามีคำว่าเดินเป็นภาษาเขมร ข้อสองคำว่าบทเป็นภาษาบาลี และอาจารย์ก็จะมีตัวอย่างให้คุณดูนะครับ เพราะฉะนั้นเนื้อหาจะถูกแยกออกเป็นหลายเรื่องมากในวิชาภาษาไทยนะครับ คำราชาศัพท์ก็มีการยืมคำ คำบาลี คำสมาสคำสนธิ คำสันสกฤตนะครับ มีตัวอย่างให้ดู การเพิ่มคำ คำซ้อน คำซ้ำ คำผสม คำเป็น คำตาย สำนวนสุภาษิต คำพังเพย โดยเฉพาะคำราชาศัพท์เป็นเรื่องที่ยาก อาจารย์ก็มีอธิบายละเอียดไว้เยอะมาก ไฟล์ข้อสอบนี้มีประมาณ ห้าร้อย หน้านะครับ สามวิชา อาจารย์ทำไว้เยอะมากนะครับ มีข้อสอบให้คุณได้ฝึกทำนะครับ มากมาย และวิชาภาษาอังกฤษก็จะเป็นใน part ของอะไร ไวยากรณ์ในเบื้องต้นให้คุณได้ทบทวนฟื้นฟูต่อยอดได้ ใน part ของ conversation การสนทนาคำศัพท์ เรื่องที่มักจะออกสอบเป็นประจำนะครับ อาจารย์ก็มีอธิบายเป็นภาษาไทยให้คุณได้เข้าใจว่าข้อหนึ่งเป็นยังไง ข้อสองเป็นยังไง และสุดท้ายวิชาความรู้รอบตัวนะครับ วิชาความรู้รอบตัวก็แปดมิติ มิติแรกก็คือข่าวสารเหตุการณ์ทั่วโลกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อาจารย์ก็ได้รวบรวมเอาไว้ในนี้ จากนั้นก็จะเป็นในมิติของศาสตร์พระราชาบทบาทหน้าที่พลเมืองและประวัติศาสตร์ชาติไทย รวมถึงอารยธรรมเศรษฐศาสตร์สังคมอะไรต่างๆ และสุดท้ายจะไปจบที่ห้องทดสอบประเมินผล เมื่อคุณศึกษาไฟล์ข้อสอบพวกนี้มาแล้ว คุณอยากทราบว่าคุณมีความเข้าใจมากน้อยเพียงใด คุณพร้อมที่จะรับมือเข้าไปต่อสู้กับการสอบแข่งขันหรือไม่ คุณก็มาทำข้อสอบเสมือนจริงในนี้ อะไรที่คุณยังไม่คล่องไม่ชำนาญ คุณก็กลับไปฝึกใหม่ แล้วก็มาสอบใหม่ ก็เท่านี้เอง นี่คือแบบฝึกที่เร่งรัดและรวดเร็วที่สุดสำหรับผู้ที่มีเวลาในการเตรียมตัวน้อยนะครับ อาจารย์จำหน่ายเพียงแค่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ สามารถติดต่ออาจารย์ได้ในไลน์ส่วนตัว สวัสดีครับ